ครับ สวัสดีครับ โยชินะครับ เกม The Ants นะครับ เอ่อ ไม่รู้จะรีวิวอะไรฮะ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวไอตัวสัญญาแสงนะครับ สำหรับสายเติมเนาะ แพ็คเนี่ยครับ ผมว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้าง ผมไม่รู้นะว่ามันคุ้มไหม แต่สำหรับคนที่อยากจะเร่งตัว เอ่อ เขาเรียกว่าดาวของมดพิเศษเราอะครับ ผมว่าเติมตัวนี้มันก็ถือว่าใช้ได้นะ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็มาดูว่าสิ่งที่เราจะได้จากสัญญาแสงมันมีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกก็คือสามารถเร่งสปีดหรือทรัพยากรได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ทุกวันเนี่ยเราจะได้เนี่ยฮะพวกสปีดมาเนี่ย แล้วก็ได้เพชรทุกๆ อ่า วันห้าร้อย แล้วก็จะได้ตัวเขาเรียกว่าเปลือกซันไซนะครับ ตัวนี้แหละครับสำคัญวันละ ห้าพัน ซึ่งเปลือกซันไซทำอะไรนะครับ ก็คือจะเอาไปใช้ในการซื้อสิทธิ์ในร้านค้าสัญญานั่นเอง ร้านค้าสัญญามีอะไร ก็จะมีนี่ฮะ ตัวที่เราอยากได้คือเปลือกวิเศษนะครับ ห้าชิ้น ไข่ส้มนะครับ ไข่ เอ่อ แมลงสามดาวนะครับ แล้วก็ตัวพวกเซลล์แบคทีเรียต่างๆนะครับ คือถ้าผมแนะนำในตัวผมเองผมซื้อตัวนี้แน่นอนนะฮะ ให้ครบ ห้าชิ้น ที่เหลือเราจะเลือก คือมันจะได้ หนึ่งเดือนเนี่ย มันจะได้วันละ ห้าพัน เนาะ อ่า ไม่ใช่ วันละ ห้าพัน หนึ่งเดือนก็คือ แสนห้า แสนห้าแต้มอันเนี้ย ห้าชิ้น เจ็ดหมื่นห้า แล้วครับ ก็จะเหลือ เจ็ดหมื่นห้า เราก็เลือกเลยฮะ จะเอาไข่สามดาว หนึ่งฟอง ที่เหลือลงตัวนี้หรือจะลงนี้อย่างเดียวก็ได้ แนะนำว่าลงตัวนี้ก็จะทำให้สแตทเราเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ต่อไปอะไรอีก สร้างได้เร็วขึ้นนะครับ สร้างเร็วขึ้นนี่คือเราจะสามารถสร้างก่อสร้างข้างใน สิ่งก่อสร้างข้างในได้ สองอย่างด้วยกัน อันดับแรกก็คือตัวนี้ครับ เรียกว่าศูนย์ก่อสร้างนะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้สปีดก่อสร้างของเราเพิ่ม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพถึงเวล ยี่สิบห้า แล้วเนาะ แต่ถ้าเราเวลแรกๆก็จะเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มตามลำดับนะครับ อันนี้คือ ก็ถ้าเป็นช่วงแรกที่เราเริ่มเล่นใหม่ๆ ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีนะ ช่วงแรกคือเราก่อสร้างกันยับยับเลยครับ แต่พอหลังๆแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์ มันไม่ค่อยก่อสร้างอะไรแล้ว เพราะมันตันเวล ยี่สิบห้า หมดแล้วอะครับ อันที่สองก็คือตัวนี้ครับ ก็คือตัวเชื้อราธรรมชาติ ซันซูเปอร์ นะครับ ก็จะได้ชั่วโมงหนึ่งแสนหกนะครับ ซึ่งจริงเชื้อราเรา ถ้าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกครับ เราได้จากการที่เรามาทำตัวนี้ครับ มดตัดใบเสียใบไม้ ทุกๆแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เติมเติมมันไปเรื่อยๆ มันก็ได้แล้วเชื้อรานะครับ ก็เริ่มไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับ อ่ะ มาดูข้อถัดไปนะฮะ ด่วนเป็นหลอตนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลย คือปกติทุกคนอาจจะต้องมานั่งกดทีละครั้งอย่างนี้ใช่ไหม ทีละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง วันนึงไม่รู้จิ้มไม่กี่ทีเนาะ แต่ถ้าสัญญาแสงปุ๊บเนี่ย มันสามารถกดด่วนเป็นหลอดแล้วกดด่วนได้เลย มันจะสามารถที่จะกดออโต้ เขาเรียกทุกครั้ง ออกมาหมดอะ จนรีดจนถึงแบบเขาเรียกนะ เหลือน้อยเนี่ย จนรีดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย โดยที่เราแบบกดแค่ทีเดียวนะครับ ก็ลดเวลา <laughs> ได้เยอะพอสมควรสำหรับคน อ่า เน้นความไวเนาะ แต่ก็เรื่องของการบริจาคนะครับ บริจาคก็คือบริจาคกิลด์ อ่า พันธมิตรนี่คือตัวนี้ คือปกติเราต้องมานั่งกด tier หนึ่ง ซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นปัญหาแล้วกด tier หนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อตัวนี้มา มันก็กดทีเดียวเลยฮะ การบริจาคทางซ้ายเนี่ย ปึ้ง หมด ยี่สิบห้า ครั้งอะไรประมาณนี้ เหมือนกับเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แต่สำหรับผมที่ซื้อมันไม่ได้มีอะไรครับ ผมต้องการ นี่ฮะ <laughs> เปลือกครับ มาอัพมดนะครับ ซึ่งจริงๆ ห้า ชิ้นเนี่ย ถ้าเราซื้อ สอง สัปดาห์ทีมันจะมีในแพ็คของรายสัปดาห์เนาะ ก็คืออยู่ที่นี่ อ่า อยู่ที่นี่นะฮะ กิจกรรมราคาพิเศษจำกัดเวลาพิเศษประจำเดือนนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาล่างสุด มันจะมีเนี่ยฮะ แพ็คเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็จริงๆราคาใกล้ๆกัน สำหรับคนต้องการบูสต์ตัว เอ่อ ดาวของมดเนี่ยครับ พวกดาวต่างๆของมดเนี่ย ก็ต้องเติมนะครับ เพื่อให้มันเก่งขึ้นนะครับ ซึ่งพอเราบูสต์ดาวเยอะๆเสร็จเนี่ย มันก็จะได้ไอ้ตรงปลดล็อกเนี่ยฮะ ตีบวกขบวนมดพิเศษนะครับ ตอนนี้ผมได้รวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด ขั้นนะฮะ มันก็จะเพิ่มสแตทเยอะมากเลยเนี่ย ป้องกัน ป้องกันมดยิง ป้องกันมดกาด บวก สิบสอง ป้องกันบุกรุกมดทหารทั้งหมด อะไรพวกเนี้ย ซึ่งตอนนี้เวลหลังๆมันก็บวก แอทแทก เยอะนะ โจมตี สิบสอง อย่างเงี้ย ยิ่ง ยิ่งไปไกลก็จะยิ่งได้เยอะนะฮะ ครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็ลองไปดูสำหรับคนที่มีงบก็ลองซื้อดูครับ ผมว่ามันก็ใช้ได้ ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรครับ